สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสนุกกับมือถือ Channel นะครับวันนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับปิดเปิดปุ่มแชร์โพสต์ใน Facebook ของเรานะครับบางท่านโพสต์ออกไปแล้วทำไมไม่มีคนกดไลค์หรือกดแชร์เลยนะครับ นั่นเป็นที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคุณนะครับคุณอาจจะเผลอไปกดช่วงที่คุณจะโพสต์โพสต์นั้นขึ้นมา แล้วไปเปลี่ยนการตั้งค่าแบบนั้นนะครับอ่ะไปดูวิธีการปิดและเปิดปุ่มแชร์กันนะครับขั้นตอนแรกเลยเข้าไปที่ Facebook นะครับ เปิดแอป Facebook ขึ้นมา เปิดแอป Facebook ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นคลิกเข้าไปที่ไอคอนของเราเพื่อที่จะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างโพสต์ อันแรกของผมนะครับโพสต์อันแรกเห็นไหมครับ โพสต์อันแรกจะมีแค่ปุ่มถูกใจกับแสดงความคิดเห็นนี่แสดงว่าคุณปิด ปิดปุ่มแชร์เอาไว้นะครับ แล้วก็โพสต์ที่สองของผมเห็นไหมครับที่ผมแชร์ลิงก์มาจะมีปุ่มถูกใจแสดงความคิดเห็นแล้วก็ปุ่มแชร์อันนี้แสดงว่าคุณเปิดปุ่มแชร์เอาไว้นะครับมาดูวิธีการเปิดปุ่มแชร์สำหรับโพสต์ที่เราปิดเอาไว้นะครับ เข้าไปที่โพสต์โพสต์นั้นที่เราต้องการเปิดปุ่มแชร์นะครับ หลังจากนั้นกดที่จุดสามจุดมุมขวาของโพสต์นั้นนะครับ คลิกเข้าไป จะมีเมนูต่างๆให้เราเลือกนะครับให้เราเข้ามาที่เมนูแก้ไขความเป็นส่วนตัวนะครับคลิกเข้าไปครับ เห็นไหมครับจะเห็นว่าโพสต์ของเราที่ปิด ที่ปุ่มแชร์ไม่แสดงมันถูกตั้งค่าไว้จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับของคุณผู้ชมนะครับมันเป็นเฉพาะฉันเท่านั้นเองนะครับปุ่มแชร์ก็เลยไม่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆให้คุณผู้ชมทำการตั้งให้เป็นสาธารณะ ปุ่มแชร์ก็จะ เปิดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าตั้งที่เพื่อนนะครับ ตั้งที่เพื่อน คนที่จะเห็นปุ่มแชร์ก็จะมีแต่เพื่อนเราเท่านั้นสำหรับโพสต์บางโพสต์ที่เราต้องการความเป็นส่วนตัว ต้องการให้เพื่อนของเราเท่านั้นคนอื่นๆที่ไม่ได้เป็นเพื่อน ใน Facebook ก็จะไม่เห็นปุ่มแชร์นะครับก็ตั้งค่าที่เพื่อน หรือจะเอาที่เพื่อนยกเว้น อันนี้จะสามารถตั้งค่าได้เลยว่าโพสต์นี้ของเราของฉันจะไม่ให้คนคนนี้ กดแชร์ คุณสามารถตั้งค่าเลือกบุคคลได้เลยว่า ยกเว้นใครนะครับอันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าละเอียดขึ้นไปอีกนะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นสาธารณะแล้วกันนะครับเพื่อจะเปิดปุ่มแชร์หลังจากนั้นให้คลิกย้อนกลับนะครับหลังจากที่กดเรากดตั้งค่าเป็นสาธารณะแล้วนะครับ คลิกย้อนกลับไปครับ ตอนนี้ปุ่มแชร์ยังไม่เกิดยังไม่ยังไม่แสดงขึ้นมานะครับ ให้เราทำการ refresh หน้าของเรานะครับ หรือไม่ก็คลิกปิดแอป คลิกที่ Home นะครับ หรือคลิกที่ปุ่มแสดงหน้าต่างอะไรหน้าต่างแล้วเราก็ปัดแอปต่างๆที่เราใช้งานอยู่นะครับ รวมทั้ง Facebook ด้วยปิดไป หลังจากนั้นเปิดขึ้นมาใหม่ครับ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราคลิกที่ไอคอนไอคอนรูปของเรานะครับ เข้าไปดูโพสต์ที่เราปิดปุ่มแชร์ไว้แล้วได้ทำการเปิดเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ปุ่มแชร์ได้เปิดออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการปิดหรือเปิดนะครับ ถ้าเราจะปิดโพสต์นี้เราก็เข้าไปที่แก้ไขความเป็นส่วนตัวที่สามจุดตรงนี้ คลิกที่แก้ไขความเป็นส่วนตัว เลือกที่เฉพาะฉันนะครับ ปุ่มแชร์ก็จะหายไปนะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณคุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ ฝากกดติดตามช่องสนุกกับมือถือของผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ